สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรุจิกาเลิศฤทธิ์ธีรสุข ชื่อเล่นชื่อว่าแอนค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ปัจจุบันรับงานฟรีแลนซ์ค่ะ เดินแบบถ่ายแบบ แล้วก็โฆษณาทั่วไปค่ะ ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใช้ตัวสินค้าของ JIB อยู่ และตอนนี้ก็ได้ถ่ายแบบรู้สึกใกล้ชิดสินค้ามากขึ้นเลยค่ะ ค่ะ ก็คลายล็อกดาวน์แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนยังคงต้องพกแมสใส่แมสนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และเมื่อกลับถึงบ้านนะคะ ก็อยากให้รีบอาบน้ำ แล้วก็ซักเสื้อผ้าที่วันนี้ออกไปข้างนอกค่ะ อ่า ติดตามได้ที่ Instagram ชื่อ antmcqueen ค่ะ สะกดว่า A N T M A C Q U E E N ค่ะ แล้วก็ Facebook สะกดเหมือนกันเลยค่ะ ชื่อ antmcqueen ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็ขอฝากติดตาม JIB Magazine นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนได้ที่ JIB และ มาย ทุกสาขาเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ